ท่ามกลางทะเลทรายสีเหลืองแห้งแล้งสุดลูกหูลูกตา ทางตอนกลางของจอร์แดน ในหุบเขาอันสลับซับซ้อนตอนกลางของประเทศ ห่างจากกรุงอัมมาน สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มีโขดศิลาสีแดงโดดเด่นผุดขึ้นเหมือนมีเวทมนต์เนรมิตให้อยู่เป็นสง่าเพียงเดียวดาย ภายในเทือกเขาสีแดงนั้น มีตาน้ำซึ่งกลายเป็นแหล่งชุมนุมผู้คน ก่อเกิดอารยธรรมยิ่งใหญ่ของชาวนาบาเทียน ที่พัฒนาวัฒนธรรมขึ้นจากการเป็นแหล่งผ่านทางการค้า ระหว่างอียิปต์และเอเชียไมเนอร์ ต่อไปถึงแผ่นดินยุโรปและเอเชียกลางรวมถึงอินเดีย มีหลักฐานร่องรอยปรากฏว่า แหล่งน้ำที่ต่อมาเรียกว่าวาดิมูซาของนครเปตา ภายในเทือกเขาสีแดงนี้ มีผู้คนมาตั้งรกรากอาศัยอยู่ตั้งแต่ราว เก้าพัน ปีก่อน แต่ได้ก่อร่างสร้างเป็นเมืองและสถาปนาอารยธรรมนาบาเทียนขึ้นในราวศตวรรษที่สี่ก่อนคริสตกาล ชาวนาบาเทียนได้เปลี่ยนแปลงลักษณะชุมชนจากการเป็นเผ่าเบดูอินเร่ร่อนในทะเลทรายอาระเบีย มาตั้งถิ่นฐานและสร้างสถานีการค้าขึ้นในหุบเขาแห่งเปตา และประกาศตนเป็นราชอาณาจักรอิสระ คอยควบคุมเส้นทางการค้าที่ผ่านไปมา และทวีความมั่งคั่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายหลังจักรวรรดิเปอร์เซียเสื่อมอำนาจ การควบคุมเส้นทางทะเลทรายลงหลังการพิชิตของอเล็กซานเดอร์มหาราช หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงเปตาเก่าแก่ที่สุดคือ การบันทึกของนักประวัติศาสตร์กรีก ดิโอโดลุส ซิเคลุส ที่อ้างคำกล่าวของแม่ทัพเฮียโรนิมุสแห่งคาเดีย ที่ตามเสด็จกองทัพของอเล็กซานเดอร์มหาราช ว่ากองทัพของแอนติโกนุสแม่ทัพอีกนาย ล้มเหลวในการบุกโจมตีชาวนาบาเทียนในนครแห่งศิลา ชาวนาบาเทียนนั้นต่างจากชนเผ่าอาหรับอื่นที่มีปัญญาและอยู่ติดที่ แผ่อิทธิพลคุ้มครองกองคาราวานขายเครื่องหอมกำยานและมดยอบ รวมถึงเครื่องเทศจากตะวันออก และเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชสวรรคต ดินแดนนาบาเทียนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างจักรวรรดิอียิปต์และของราชวงศ์ปโตเลมีและจักรวรรดิเปอร์เซียของราชวงศ์เซลิวซิดก็เติบโตขึ้นด้วยการเป็นตัวกลางระหว่างมหาอำนาจและเชื่อมไปถึงดินแดนกรีกและโรมันในเวลาต่อมา เมื่อจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจในคริสตศักราช หนึ่งร้อยหก ราชอาณาจักรนาบาเทียนและเปตากลายเป็นเมืองการค้าที่ส่งบรรณาการให้แก่โรม มีการสร้างถนนโรมันเทวสถานโรงละครและโรงอาบน้ำตามแบบโรมันขึ้นในหุบเขาเปตา วิชาช่างและวิศวกรรมแบบโรมันผสานกับศิลปการและสลักหินของชาวนาบาเทียน รังสรรค์นครกลางหุบเขาให้ถูกสลักเสลาลวดลายกลายเป็นราชธานีศิลาสีแดงกุหลาบตลอดทั้งเทือกเขา จากพื้นที่ทั้งหมดและการขุดค้นพบสาธารณูปโภคและถนนต่างๆคาดว่าในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเปตามีผู้คนอาศัยมากถึง สองหมื่น คน ความเสื่อมลงของนครเปตามาถึงไม่ใช่เพราะการถูกโจมตีโดยจักรวรรดิโรมัน แต่เกิดขึ้นเพราะภัยธรรมชาติใหญ่ คือแผ่นดินไหวสองครั้งในคริสตศักราช สามร้อยหกสิบสาม และคริสตศักราช ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้ตาน้ำพุที่หล่อเลี้ยงคนทั้งนครเหือดแห้งลง เปตาที่เคยเป็นเมืองหลวงของเขตจังหวัดปาเลสไตนาและแห่งไบแซนไทน์ถูกทิ้งร้างเนื่องจากไม่เหมาะสมกับการอยู่อาศัย แม้ว่าจะมีชาวเบดูอินพื้นถิ่นยังเฝ้ารักษาอยู่ในสุสานและบ้านหินเก่าแก่โบราณแต่การค้าขายและอารยธรรมก็เสื่อมลงตามลำดับ เมื่อเข้าถึงศตวรรษที่ สิบสอง อัศวินครูเสดแห่งอาณาจักรเยรูซาเล็มได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานและวางป้อมปราการไว้เนื่องจากเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการป้องกันเส้นทางเดินทัพ แต่เมื่อกองทัพมุสลิมพิชิตเยรูซาเล็มได้ เปตาก็ถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์อีกครั้งทิ้งไว้เพียงความสงสัยให้กองทัพของสุลต่านชาวมุสลิมที่มาเยือนฉงนใจว่า ผู้ใดกันเป็นผู้สลักแผ่นผาทั้งเทือกเขาให้เป็นเมืองเมื่อครั้งโบราณ เปตาได้กลับมาสู่สายตาของโลกตะวันตกอีกครั้งเมื่อโยฮันลุดวิกเบิร์กฮาร์ดนักท่องเที่ยวชาวสวิส อาศัยการนำทางของชาวเบดูอินพื้นเมือง มาพบซากของนครสีกุหลาบแห่งนี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง จากการค้นหาหลุมศพของประกาศอาโรนตามพระคัมภีร์แล้วถ่ายทอดออกไปผ่านจดหมายบันทึกการเดินทาง จากนั้นจึงมีนักผจญภัยแสวงโชคชาวยุโรปดันด้นมาตามรอย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตรกรชาวสกอตนามว่าเดวิดโรเบิร์ตที่วาดภาพราชนครศิลาอันยิ่งใหญ่ที่ถูกลืม กระแสความนิยมท่องเที่ยวดินแดนตะวันออกกลางก็กลับมาครั้งใหม่ในหมู่ชาวตะวันตก ยิ่งเมื่อจักรวรรดิอังกฤษเชื่อมต่อเรือเดินสมุทรสายเวนิสอเล็กซานเดรียและรถไฟสายแฮจาซแบกแดด เข้ากับพันธมิตรออตโตมันทำให้เกิดการท่องเที่ยวบูมในดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ แม้กระทั่งนักเขียนดังอย่างอากาธา คริสตี้ก็เขียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเปตราในชุดนิยายนักสืบ แอร์คูปัวโรในตอน Appointment with Death หลังมหาสงครามโลกครั้งที่สองดินแดนทรานจอร์แดนเกิดการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ ทางรถไฟที่เคยเชื่อมโยงยุโรปกับตะวันออกกลางถูกทำลายตัดขาดด้วยภัยสงคราม จักรวรรดิอังกฤษที่คุ้มครองเส้นทางทั้งหลายเสื่อมอำนาจลง และทยอยปล่อยให้ดินแดนในอาณัติปกครองตนเอง อิสราเอลบุกเข้าโจมตีหน่วยงานปกครองปาเลสไตน์ในอาณัติอังกฤษและประกาศเอกราชโดยทำสงครามกับรัฐอาหรับ แม้ว่าเปตราจะยังอยู่ในความทรงจำของผู้คน และได้รับเสนอชื่อเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แต่การท่องเที่ยวไปในดินแดนตะวันออกกลางก็ยังเต็มไปด้วยอันตรายและไปได้ลำบาก เพลิงความขัดแย้งครุกรุ่นลุกโหมดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ จนกระทั่งสงครามสงบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ด้วยสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างอิสราเอลจอร์แดน รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน เห็นความสำคัญอันยิ่งใหญ่ของเปตราจึงหันมาปรับปรุงสาธารณูปโภคและเส้นทางสัญจรเพื่อท่องเที่ยวให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลัก หารายได้เข้าสู่ประเทศ ทะเลทรายที่ปราศจากแหล่งน้ำมันแห่งนี้เริ่มจากการย้ายชาวเบดูอินบางส่วนที่ยังอาศัยในบ้านหินของเปตราให้ออกมาอยู่ในหมู่บ้านและชุมชนของรัฐ จัดระเบียบการอยู่อาศัยและการค้าขายในเส้นทางของเปตรา แบ่งปันรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนโดยหาพื้นที่ค้าขายสินค้าหัตถกรรมพื้นเมือง การขี่ม้าและรถม้ารวมถึงขบวนลาเพื่อไต่ไปถึงยอดของเทือกเขามหานครแห่งศิลา ในเดือนสิงหาคมปี สองพันเจ็ด รัฐบาลจอร์แดนได้จัดตั้งองค์กรบริหารเปตราเป็นองค์กรปกครองตนเองเพื่อดูแลรักษาและบริหารการท่องเที่ยวรวมถึงวิถีชีวิตคนในเขตเปตราให้อยู่ร่วมกันทั้งวิถีชุมชนเบดูอินและการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ในช่วงที่ตะวันออกกลางสงบต้นทศวรรษที่ สองพันสิบ นครเปตราได้รองรับนักท่องเที่ยวมากถึง หนึ่งล้านคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ